สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคลิปสรุปหนังสือมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ เป็นหนังสือที่ผมได้มาจาก เป็นสรุปได้มาจากทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ ผมว่ามันน่าสนใจดีฮะชื่อว่า Make Your Bed นะฮะมีแปลเป็นไทยนะ เก็บที่นอนก่อนออกไปเปลี่ยนโลกนะครับ เป็นหนังสือขายดีนะครับของ พลเรือเอกใช่ไหม เอช วิลเลียมนะฮะน่าจะเป็นคนนี้นะเนี่ยฝรั่ง เล่มเนี่ยเป็นของฝรั่งนะครับ นะคนนี้แหละครับคนนี้เนี่ย ถ้า ก็มีช่วงหนึ่งนะมีคนแชร์สิ่งที่ ไอ ทหารคนนี้พูดอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าหนังสือมาก่อนหรือว่าการพูดเขาเนี่ยออกมาก่อนนะไม่แน่ใจนะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ไป ไปไปจี้หรือว่าไป ทำให้ คนส่วนใหญ่ชอบมากและแชร์กันมากมายนะครับ ประเด็น Make Your Bed เนี่ยเขา เขาเนี่ยคำนี้แหละประโยคนี้ที่เขา ได้รับการ นิยมอย่างมากคือถ้าคุณอยากเปลี่ยนโลก จงเริ่มต้นด้วยการเก็บที่นอนคุณให้ดีเสียก่อนนะฮะ มันมีในนะมันมีในนะถ้าถ้าเราดูให้ดีเนี่ย คือ โลกมันก็เหมือนสิ่งที่ อยู่ภายนอกตัวคุณใช่ไหมครับ ที่นอนก็คือของคุณนะครับสิ่งที่คุณมีอยู่สิ่งที่คุณควบคุมได้ โลกคือสิ่งที่ อยู่นอกเหนือการควบคุมคุณแล้วก็ที่นอนก็คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ทำไมคุณไม่ ลองควบคุมสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ดีซะก่อนล่ะนะครับ ก่อนที่คุณจะ คาดหวังให้คนอื่นเป็นคนดีทำไมคุณไม่เป็นคนดีซะก่อนล่ะประมาณนี้นี่นี่เป็นเป็นในที่ที่แฝงไว้กับอันนี้นะ ในอย่างหนึ่งคือเหมือนกับเป็นการบอกว่าเออเนี่ยเด็กอ่ะ เด็กนะถ้าถ้าคุณอยากเปลี่ยนโลกเนี่ย คุณควรเริ่มต้นจากการ เก็บที่นอนคุณดีซะก่อนนะมันก็มีเป็นในหลายอย่างที่สามารถเอามา เอามาเอามาเอามาเปรียบเทียบได้นะครับก็เป็นการมุมมองของผู้ใหญ่ที่มองเด็กเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามตีความนะครับ สิบประเด็นนะครับที่ ที่เล่มนี้พยายามจะบอกนะฮะ คือผมก็ได้จากอย่างไปคือได้จากออนไลน์มาสิบ สิบประเด็น นะคือหนึ่งก็บอกว่า หนึ่งจงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยงานที่เสร็จสมบูรณ์ ความ เสร็จสมบูรณ์นั่นก็คือว่าจัดจัดเตียงคุณนะครับนะจัดเตียงคุณให้มันดีซะก่อน ซึ่งไอ้การจัดเตียงให้เรียบร้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คนอื่นไม่เห็นหรอกนะ คุณจะ ไม่ได้รับคำชมเชยหรอกแต่ว่ามันสะท้อนว่าเฮ้ยคุณเป็นคนมีวินัยนะ คุณมี มี mindset ในการดูแลตัวเอง mindset ในการบริหารจัดการตัวเอง ได้อย่างดีครับ พอคุณ ดูแลตัวเองได้ดีนะ การที่คุณจะทำกับคนอื่น ต่างๆนานาที่ออกไปข้างนอก ก็น่าจะดีตามนะ เพราะว่าคุณมีพื้นฐานที่ดีใช่ไหมนี่เป็นสิ่งที่ข้อแรกอยากจะบอกนะครับ สองบอกว่า อย่าไปคนเดียวนะครับ จงใช้ทีมงานแล้วก็ ให้ทีมงานเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย สาม จงวัดคนด้วยขนาดของหัวใจ ไม่ใช่ขนาดตีนกบนะ ผมแปลเนี่ย แปล Google นะ Measure a person by the size of their heart not the size of their flipper นะฮะ ก็คือว่าขนาดหัวใจของคน ความ ขนาดหัวใจก็เป็นเรื่องของความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวนะครับ ใครก็ตามที่มีความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวเนี่ย ถ้าคุณสามารถเอาเป็นพวกได้นะ โห คุณจะแบบ ทำอะไรก็ ไปได้ไกลแล้วก็ ทรงพลังนะ ได้ได้ได้ performance ที่สูงมากเลยนะฮะ เป็นเรื่องขององค์กรเหมือนนะมันนี้นะ สี่ครับ Life is not fair get over it นะครับ ชีวิตมันไม่ยุติธรรมหรอกนะครับ จงเอาชนะมันให้ได้นะครับ ผมแปล get over it อย่างนี้นะ คือ เขาบอกว่า อย่าคิดว่าการทำงานหนักนะฮะ มันจะทำให้คุณได้รางวัลที่สูงเกิน สูงเทียมเท่ามันนะ มันไม่จริงนะครับ บางทีเราทำงานแทบตายแต่ว่า คนอื่นที่เขาแบบทำน้อยกว่ากลับได้มากกว่าเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ ไม่แฟร์ ถ้าคุณเอาเวลามา ต่อสู้เพื่อความแฟร์นะ เรียบร้อยครับ คุณก็จะ เป็นผู้แพ้อยู่ร่ำไปดังนั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีจัดการกับความไม่แฟร์นั้นให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ หาให้เจอครับว่าช่องว่างอยู่ตรงไหนนะ <laughs> นี่นี่เป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นสีเทาเลยนะ แต่ว่า มีช่องว่างไหม แล้วก็อะไรที่ทำให้เราสามารถได้จะ มีแต้มต่อมากกว่าคนอื่น ก็ต้อง เข้าร่วมต้องใช้อะครับ นี่เป็นสิ่งที่ เป็นวิธีของคนที่เขาสำเร็จเขาเขาทำกันครับ เขาจะไม่ ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือความอยุติธรรมทั้งสิ้นครับ ต่อมาข้อห้าครับ อย่ากลัวความล้มเหลวนะครับ แต่จงอ้าแขน กอดมันครับ อ้าแขนรับมันเลยฮะ เพราะว่า ความล้มเหลวนั้นมัน เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยหนึ่ง สอง มันจะมาหาเรา ตลอดครับ เป็นพักๆแล้วกันไม่ตลอดเป็นพักๆมันจะมาเรื่อยๆครับมันก็เป็นชีวิตเราก็เหมือนจะมี จะมีชงมีปีชงปีไม่ชงก็คล้ายกันนะฝรั่งเขาก็คิดแบบนี้แหละคือความล้มเหลวมันก็มา หาเรา ตลอดแหละ ถ้าเรา ยอมแพ้มันเราก็จะกลายเป็นเหยื่อครับ วิธีการที่สุดคือต้อง เปิดอก เปิดใจยอมรับมันแล้วก็เรียนรู้มันครับ ถ้าคุณ ทำความเข้าใจความล้มเหลวแล้วเอามันมาเป็นเหมือนกับบทเรียนให้คุณแล้วก็ทำให้คุณ เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสได้เนี่ยผมว่า คุณจะไม่เจอความล้มเหลวเลยครับ คุณจะมองทุกอย่างมันเป็นโอกาสและเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตได้ตลอดนะครับ จงจำไว้เลยว่าทุกความล้มเหลวนั้น มันจะเป็น จุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่มากมายตามตามมาจากนั้นนะครับ หก จงเสี่ยงเท่าที่คุณ จะสามารถคำนวณได้นะครับ คือทุกการเปลี่ยนแปลงแหละมันก็ต้องมีความเสี่ยงตลอดแหละครับ คุณก็ควรที่จะต้องคำนวณครับคำนวณให้รอบคอบและวางแผนอย่างดีนะครับว่า จะเอาชนะ มันได้อย่างไรแล้วก็ลิมิตแค่ไหนที่คุณจะยอมแพ้มันครับ เหมือนการเทรดเลยนะ ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณมีการวางแผนให้ดีนะครับ มันจะลดความวิตกกังวล แล้วก็ทำให้คุณยังคงมีความเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนการเทรดฮะ ข้อเจ็ด อย่ายอม ให้กับ การบูลลี่ครับนะ จงสู้ครับนะฮะอย่าแสดงความอ่อนแอต่อคนพาลครับ จงค้นหาความกล้าหาญที่จะยืนหยัดอยู่ในตัวคุณครับเพราะว่า อันธพาลเนี่ยนะ มันก็เหมือนหมาแหละครับ มันจะเห่า ก็ต่อเมื่อว่า เราพยายามจะสู้มันหรือเราจะอยู่ใกล้มัน หรือเรามีปฏิกิริยากับมันครับ แต่เมื่อก็ตามครับที่เราไม่มีปฏิกิริยามันไม่สนใจมันมันก็จะ เหี่ยวไปเองครับนี่นี่เป็นเรื่องจริงนะ คนบูลลี่อ่ะ ต้องการความมีตัวตนนะครับ เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดนะครับจริงๆเขาอ่อนแอคุณนะ วิธีการที่คุณจะเอาชนะพวกนี้ได้คืออย่าพยายามสู้อย่าพยายามตอบสนองกับสิ่งที่เขาบูลลี่ เดินผ่านไป ทำเหมือน พวกมันเป็นอากาศธาตุครับ มนุษย์นะครับมีคำหนึ่งที่บอกว่า สิ่งที่เลวร้ายสุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ การที่เขาไม่มีตัวตนสำหรับใครสักคนเลย จงใช้ไม้แข็งนี้เล่นงานตอบโต้ครับนะ แปด เมื่อชีวิตลำบาก อย่ายอมแพ้ครับจงลุกขึ้นสู้ครับ เราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมนเป็นครั้งคราวนะครับ เมื่อ ช่วงเวลายากลำบากมันมาหาเรานะ ให้เรากลับมาที่ ใจตัวเองครับ พยายามทำใจให้แข็งแกร่งอย่ายอมแพ้มันครับ ขนาดใจสำคัญนะครับ ใจอย่าเสียใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนเพลง ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาครับนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญ บางทีสิ่งที่มากระทบเราอะ สมมติคนสองคนนะสิ่งมากระทบเท่ากันเลยแต่ว่า ถ้าคนหนึ่ง อ่อนแอใจไม่สู้เลยนะ เขาก็จะแพ้ง่ายๆครับเปรียบเทียบคนหนึ่งที่ใจสู้มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมเขาก็สามารถจะ ยอมรับ ยืนหยัดแล้วก็เอาตัวรอดได้ครับ ภูมิคุ้มกันมันก็คล้ายกันเนี่ยแหละครับใช่ไหมช่วงนี้แล้วก็ ช่วงเวลาโควิดระบาดใช่ไหมครับนั่นแหละครับ เราก็ต้อง มี มีเชื้ออยู่ในตัวด้วยใช่ไหมเราต้องเจอมาก่อนแล้วเราก็ มีภูมิคุ้มกัน เราเจอมาใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายเรานี่หว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่กับมันได้ปรับตัวได้แล้วกันเนี่ย เมื่อเราปรับตัวได้เราก็จะไม่เป็นคนแพ้เราจะไม่ตายเพราะมันครับเราก็จะสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะฮะ ต่อมาข้อเก้าครับ ให้ความหวังคนในยามยากนะครับ เขาบอกว่าความหวังเป็นพลังที่ ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนะครับ ใช้คนเพียงแค่คนเดียวในการสร้างแรงบันดาลใจกับผู้อื่นครับแล้วก็ ถ้ามันติดนะถ้าความหวังมันมันมันติดแล้วเนี่ยเป็นโรคติดต่อเลยนะครับ มันจะมีการแพร่กระจายได้อย่างดีเยี่ยมเลย ความฮึกเหิมนะจงให้ความฮึกเหิมให้ความหวังกับคนแล้ว มันจะเป็นเหมือนไฟที่มันลามมาทำให้ สังคมนั้นมีความหวังที่จะสู้ต่อไปนะครับ สิบอย่าได้เลิกล้มอย่าได้ล้มเลิกครับชีวิตเต็มไปด้วยช่วงเวลายากลำบากครับ แต่มีใครบางคน แย่คุณเสมอนะครับคือ ชีวิตคุณไม่ได้คุณคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับที่โดนชีวิตทำร้ายนะครับ มันมีหลายคนที่หนักกว่าคุณครับดังนั้นอย่าคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบโดนตลาดบุเอ้ย โดนตลาดเออโดนตลาดก็ได้นะโดนชีวิตมันบูลลี่คุณนะไม่ไม่ใช่นะครับ อย่ายอมแพ้ อย่าปฏิเสธครับ ที่จะทิ้งความฝันคุณนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าเออมันก็คล้ายกับผู้ใหญ่สอนเด็กอะครับ สอนเด็กเออคนที่เขาผ่านโลกมาเยอะสอนเรานะจริงๆอะ ไอ ชีวิตเนี้ยมันก็มันมีทั้งความยากลำบากเลยเนาะใช่ไหม ชีวิตนี้มันก็ไม่มีความยุติธรรมหรอก ที่สำคัญอะใจคุณอะ ใจคุณต้อง แข็งแกร่งนะคุณต้องสู้นะเพราะว่า ขนาดใจคุณสำคัญไง มันโอ้ผมว่าประเด็นนี้มันสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการบูลลี่ใช่ไหมประเด็นเรื่องราวของการ อุปสรรค ประเด็นเรื่องราวของความยุติธรรมนี่มันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกเราไงใช่ไหมภายนอกเรา ถ้าใจเราเข้มแข็งพอนะเรามีความกล้าหาญเรามีความสู้นะ และเรามีความเชื่อมั่นตัวเองนะ อุปสรรคทั้งหลายภายนอกเนี่ย จะไม่สามารถทำร้ายเราเลยได้ได้เลยครับ เพราะว่า เนี่ยเราเก็บที่นอนไงใจเราเนี่ยมีความ เนียบ ใจเรามีความสะอาด เราเป็นคนมีวินัยใช่ไหม สู้ได้ครับ ถ้า เราดูแลตัวเองให้ดี ดูแลใจตัวเองให้แข็งแกร่งนะครับ ถือเป็นไอเดียนะครับ ถ้า ชอบก็ลองซื้อมาดูนะครับเล่มนี้ก็เล่มบางๆนะ แต่ว่า เนื้อหาน่าจะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ